ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Heda นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสุ่มชุดอัปเกรดชุดใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
I know the trace of snow, I know the sound of birds. Take me out in the sky, gliding down forest aurora, breathe in the colorful blue. 'Cause I'm with you now. Polaris is hard. Constant from the start.
คือ teaser เสียงเอ่อเพลงเพราะมากนะคะ ก็อยู่กับชุดอัปเกรดนะคะ SILVANUS นะคะ X-SUIT นั่นเองนะคะ ก็เป็นในธีมของผู้พิทักษ์ป่าไม้นู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ก็จะมีเสียงไก่ขันรบกวนหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามันเช้ามากเนาะนะคะ ก็วันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ มันสามารถใช้เหรียญย่อยเสื้อผ้าสุ่มได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ก็เป็นในส่วนของชุดอัปเกรดนะคะ SILVANUS นะคะ แล้วก็มีเคียวเนาะนะคะ แล้วก็ร่มนะคะ บอกเลยว่ามันสวยมากเนี่ยค่ะ คือมันสวยมากจริงๆนะคะ ร่มอันเนี้ยนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ คล้ายๆกับของโพไซดอนเนาะนะคะ แล้วก็บอร์ดนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ บอร์ดเนาะ นะคะ ก็เป็นท่าทางนะคะ ท่าทางแรแดงนะคะ เป็นสัมผัสจากธรรมชาติ คือสวยนะนะคะ คือเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะคะ จะเป็นขัดเกลาชีวิตนะคะ ก็สวยงามนะคะ สำหรับทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ย สวยหมดยกเว้นชุดอัพนะคะ <laughs> แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดแรแดงชุดนี้นะคะ แล้วก็หมวกนะคะ คือเป็นชุดแรแดงที่สวยที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาชุดที่เข้านะคะ แล้วก็ของก็จะเป็นเคียวแล้วก็กรอบรูปนะคะ มีที่ห้อยกระเป๋าด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Heart of Jet นะคะ ก็ธีมผู้พิทักษ์ป่าไม้เลยนะคะ คือค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ อันนี้เนี่ยชุดนักเดินทางปริศนา เรามองว่ามันเฉยๆมากนะคะ มันไม่สมควรเป็นชุดแดงเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ผู้คุมนิรันดร์นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ มันเฉยมากอะทุกคนนึกออกไหมนะคะ อ่ะนะคะ เราอยากได้ร่มนะคะ ร่มอยากได้มาก แล้วก็ชุดแดงชุดนี้นะคะ ที่อยากได้มากนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะอ่ะแลกนะคะ มันก็จะใช้แลกของได้ตามนี้เนาะนะคะ ก็ มันสามารถใช้เหรียญที่ย่อยเสื้อผ้าด้วยนะคะ มาดูรูปลักษณ์พื้นฐานกันก่อนนะคะ แล้วก็การตอบโต้กับเพื่อนร่วมทีม เพื่อนๆน่าจะเห็นในสปอยกันไปแล้วแหละนะคะ ก็คือแชร์ไอเทมนะคะ แชร์หน้ากากเนาะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เหมือนเป็นท่าทางพิเศษนะคะ ที่อยู่หน้าล็อบบี้เนาะนะคะ กับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์ขั้นสูงก็ดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ดูดีเลยนะคะ แล้วก็ เป็นประกาศการฆ่าเราชอบมากเลยทุกคน แต่ชุดมันไม่สวยนะคะ แต่เราชอบประกาศการฆ่ามากนะคะ แล้วก็ซันประสาทนะคะ จะเป็นระดับห้าดาวเนาะ ก็ตอนเข้าสู่ห้องล็อบบี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โคตรเท่ทุกคน แล้วก็ประกาศก่อเกิดนะคะ ก็คือมันเหมือนกับ ใช้ได้อยู่ในเกาะเกิดเท่านั้นนะคะ สวยงาม โคตรอลังการ เอฟเฟกต์โคตรดีนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ขั้นสูงนะคะ สวยอยู่จุดเดียวเลยก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตรงปลายชายผ้านะคะ มันสวยนะคะ ก็
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง ยู ไอ ดี ไทยและ ยู ไอ ดี ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden เติมเกม หรือ add ไลน์ไปที่ แอท Golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
เริ่มกันด้วยเศษคูปองฟรีนะคะ ก็คือ <laughs> มันเป็นเศษคูปองฟรีนั่นแหละนะคะ เพราะมันใช้ชุดย่อยเนาะนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร อ่า โอเค เปิดมาดีได้สองนะคะ ไม่ได้ได้หนึ่งเนาะ มาต่อกันเลยนะคะ ได้ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เหมือนกดฟรีไปได้ห้าครั้งนะคะ อืม ใช้ได้นะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ มาครั้งที่สามค่ะ เฮ้ย ตกไปสุด ครั้งที่สี่ ชึบ อืม แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งที่ห้าที่ใช้ฟรี ชึบ โอเค ได้เหรียญล้อมดาวมานะคะ ก็มานะคะ ก็ตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าเราสามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะคะ มา สิบ กล่องแรกนะคะ ของวัน เฮ้ย เอาวะ ออกเลยปะ อืม ได้เหรียญ ติดกัน เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้เคียวมาแล้วนะคะทุกคน สิบกล่องแรกของชมพูออกเลยนะคะ อืม คือมันหมุนช้านะคะ เรามองว่าแบบไอ้พวกนี้มันหมุนช้านิดนึง แต่ก็แบบ ถ้าจะสคิปมันก็ มันก็ไกลอยู่นะคะ ชุดแดงไหม อืม ก็ยังดีให้สอง โอเคนะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ เป็นเคียวนั่นเองนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่ได้แย่นะคะทุกคน ได้กรอบรูปมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้เหรียญหลอมดาวด้วย สิบกล่องแรกคือไม่ได้แย่เลยนะคะ มาต่อกล่องที่ยี่สิบค่ะ ห้าครั้งมันก็จะการันตีไปตกในอันที่เราเลือกนะคะ เพื่อแบบหลอดไอ้ข้างๆมันเต็มอะนะคะ ชิบ โอเคนะคะ ได้กรอบรูปมาซ้ำ เอ้าทำไมไม่ย่อยอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ได้ emotion ท่าแดงมานะคะ ยี่สิบกล่อง แป๊บหนึ่งทุกคน คืออะไร มันบั๊กปะเนี่ย เมื่อกี้ไปรีเกมมา เออ เรามองว่ามันน่าจะบั๊ก มันเช้าไปเหรอ โอเค นะคะ ไม่เป็นไร เนี่ย น่าจะบั๊กจริงๆด้วยนะคะ มา กล่องที่สามสิบค่ะ เฮ้ย อ๋อ มันตกที่เลือกเนาะ เฮ้ย ได้หินหลอมดาวมา เฮ้ย ได้ท่าแดงมาด้วยนะคะ โอเคเลยนะคะ มา กล่องที่สี่สิบ ชุดเลยไหม จะได้ไม่ต้องแบบสุ่มเลย เอ้ย ได้เคียวซ้ำทุกคน โอเค ย่อยแล้วนะคะ ได้ของซ้ำมา อ๋อ เคียวได้ยี่สิบนะคะ กล่องที่ห้าสิบค่ะ เอ้ย ได้เคียวซ้ำ ข้ามบ้างไหม สิบ โอเคนะคะ ได้กระเป๋ามานะคะ ไม่ได้แย่นะทุกคน เอ้ย ได้ของซ้ำด้วยนะคะ โอเค มา ชึบ อือหือ แบบไม่ข้ามบ้างนะคะ เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าทุกคนลืม เป็นอย่างนี้ทุกที่เลย พอเดี๋ยวลุ้นลืมนับนะคะ เอ้ย ถ้าแดงซ้ำอีกแล้ว ถ้าแดงออกเยอะนะคะ มันน่าจะออกเยอะ พอสมควรนะคะ ชิบ อืม เห็นไหม ถ้าแดงคือแบบซ้ำเยอะมากนะคะ ชุดไหม จะได้จบ ขออภัยในเสียงไก่ขันด้วยนะคะ มันเช้ามาก ก็เลยแบบ เอ้ย โอ้ โอเคนะคะ ได้บอร์ดมานะคะ ออกง่ายจังวะ เราว่ามันแปลกๆ โอเค ชึบ อืม ได้เหรียญหลอมดาวมา ไม่ได้เกลือนะ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เกลือและไม่ได้แย่นะคะ ออกเลยไหม อุ้ย ได้ร่ม เอาเรื่อง ของที่อยากได้ที่สุดออกแล้ว ชุด ชุดแดงไหม ชุดแดงไหม เออ โอเคนะคะ เราได้ร่มมานะคะ อย่างเอาเลยทุกคน โอ้ เราได้บอร์ดซ้ำด้วย เหลือจะเชื่อนะคะ อืม เราว่ามันน่าไม่น่าใช่ดวงเรา เราว่าน่าจะเป็นดวงที่มายืนข้างๆ ดูดิ เกินไป เฮ้ย เกินไป เกินไป โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแบบลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดูบ้างนะคะ มาสลับกล่อง ให้นี่ดูนะคะ สิบ ยู ซี ชึบ What What เฉยเลยทุกคน ออกเฉยเลย สิบ ยู ซี เกินไป ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย หยาบแล้วมั้งนี่ ชึบ อืม หกสิบ เฮ้ย เอา What ไม่ใช่แล้ว เราว่ามันแปลกๆแล้ว มันไม่ใช่ดวงเราแล้วเนี่ย เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล แป๊บนึงนะทุกคน มาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปส่งมา เอ้ย ทุกคนมัน มันเกินไปหรือเปล่า มันเหมือนไม่ใช่ดีเราเลยอ่ะ ขอโทษนะ ได้ชุดอัพมานะคะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดก่อน มันก็จะเป็นทรงผมแบบนี้นะคะ คือค่อนข้างที่จะสวยงามใช้ได้อยู่นะคะ ใช้ได้แหละนะคะ เพราะมันไม่เกลือเลยนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋าได้ที่ห้อยมา เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะคะ ได้กระเป๋ามาเนาะ เปิด แล้วก็เปิด โอเคนะคะ แล้วก็ได้ที่ห้อยนะคะ ที่เป็นเหมือนนางฟ้าแฟรี่นะคะ เป็นจิงเกอร์เบล สวยงามนะคะ แล้วก็ เออ เราได้อะไรมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีเขียวใช้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ใส่นี้เข้าไหม ไหนเข้ากรุ๊ปนะคะ เพราะมันเป็นสีเขียว โอเคนะคะ แล้วก็ได้เคียวมานะคะ คือมันเกินคาดอะทุกคนนึกออกไหม มันได้ของเยอะมากอะ ซึ่งมันไม่น่าจะมาอยู่ใน ไอ ดี เราได้อะนึกออกปะ แล้วก็ได้ร่มมานะคะ ร่มอันนี้เนาะ คืออยากได้มากนะคะ แค่คือได้ร่มเราก็พอใจแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นบอร์ดก็ได้มาอีกนะคะ คือแบบเกินไปจริงๆอะทุกคน เรามองว่ามัน มันเกินไปนะคะ มันเกินไปจริงๆ ถือว่าไม่เกลือ และก็ไม่เกลือไม่ถือว่าเราคือมันไม่เกลือเลยนะคะ ก็ได้ของมาเยอะมากนะคะ หมด ยู ซี ไป เอ่อ ไม่ได้เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ เกินไปทุกคน เอาเรื่อง บ๊ายบาย